สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเอ็มดั้มซิ่งครับ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูครับ วันนี้คุณปู่ศักดิ์มาเกี่ยวข้าวตัวเองครับ งานสุดท้ายแล้ว ดินเหมือนดินภาคกลางเลยครับ แต่ว่าที่นี่เป็นต่างจังหวัดครับ เป็นมหาสารคามครับ แต่ดินเหมือนกันแล้วครับ ขนาดใบแท็กใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่ใบต่อปลายครับ ยังลื่นเลย เกี่ยวข้าวหอมมะลิครับ เกี่ยวเสร็จเอาไปขายเลยครับ ตัวนี้นี่รอบที่แล้วยังเป็นเครื่อง 6BG ครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องฮีโน่ครับ เป็นเครื่อง HO6C ครับ รวมเทอร์โบแล้วก็240ครับ ทางนู้นก็ตีหนูกันมันเลยครับ หน้าสุดท้ายแล้วครับ หนูก็น่าจะมารวมครับ เหลืออยู่แปลงเดียวสุดท้ายครับ แถวนี้ นอกนั้นเขาเกี่ยวเสร็จจนข้าวออกลูกครับ จนเขียวหมดแล้วครับ เกิดต้นอ่อนหมดแล้วครับ ดูครับ นี่แหละครับ นาเจ้าของรถเกี่ยวครับ ถ้าไม่เกี่ยวก่อนเขาก็ต้องเกี่ยวทีหลังเขาครับ ดูครับ ดูครับ ลื่นนะครับพี่น้อง ถือว่าเกี่ยว คล่องดีอยู่นะครับ ถึงจะอายุเยอะแล้วก็จริงครับแต่ว่า ซ่อมบำรุงทุกปีครับ ซ่อมบำรุงใหม่ ข้างในนี่ ทำใหม่หมดเลยนะครับ เก่าแต่ปีนะครับรถ เก่าแต่ปีเก่าแต่ภายนอกเฉยๆครับแต่ข้างในนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ไม่แพ้รถใหม่ครับ ดูครับ ลื่นครับ ข้าวมะลิ ปีนี้ข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับน้ำมันเยอะก็จริงครับแต่ว่าข้าวมันไม่ค่อยดีครับมันบางๆหน่อย รวงมันเล็กครับ ต้องเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ เจ้าของนาหลายเจ้าบ่นว่า ข้าวน้ำเยอะก็จริงครับแต่ว่าข้าวไม่สู้ปีที่แล้วครับ น้ำมันมาเยอะจัดครับ ดูครับจะขึ้นคันนาครับ คันนานี่บิด ขึ้นไปบิดตัวนี่ยุบเลยนะครับ ลื่นครับ ขนาดข้าวยังไม่เต็มอุ้มนะครับบิดตัวยังยุบเลย ต่อครับ อันนี้เปิดริมไปแล้วครับ นี่ครับ รอไปขายครับลมแรงครับ ลมแรงมากเลย เขาบอกจะหนาวครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวดีครับ ดูครับข้าวไหลไหลดีมากเลยครับ อันเมื่อกี้ข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับ ลื่นครับ ลื่น เริ่มจะเห็นข้าวแล้วครับ เริ่มจะเห็นข้าวบนอุ้มแล้วครับ 12 13 ไร่นี่น่าจะได้สัก2 อุ้มครึ่งครับ ข้าวมะลินานี้ครับ ดินอย่างนี้ถ้าเป็นข้าวเตี้ยนี่ น่าจะ3 อุ้มขึ้นครับ ดินอย่างนี้ ดันครับ ดันครับ เป็นไงครับ ดันสบายครับ เจ้าของบอกว่าต้องรีบดันหน่อยครับ เดี๋ยวไม่ทันไปขายครับ เขาปิดรับซื้อ 6 โมงครับ ตอนนี้ก็น่าจะบ่าย 4 โมงแล้วครับ จะทันหรือเปล่า มันลื่นครับ มันบิดไม่ค่อยไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ